บ่น้อยขึ้นไป
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาส่งมอบอีกแล้ว <laughs> ขายมัดมือมือนี่นะครับ ขายมัดมือนี่วีโก้แชมป์คันงามนะครับ ของหายากนะคันนี้นะครับ ขาดตลาดอย่างแรงเลยนี่ลูกค้าเดินทางมาปุ๊บจบเงินสดให้เราปั๊บนะกลัวไม่ได้รถว่างั้นนะครับนี่คันที่เราส่งมอบกันวันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner นะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2.5 ภายในดำนะตัวนี้รุ่นภายในดำตัวพิเศษ ปี 2014 สวยสุดๆนี่จ่ายเงินสดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้ามาจากบึงกาฬไป วีโก้แชมป์คันงามนะครับ เปิดอาลาดเนี่ยขาวจูนพูนอยู่นี่ <laughs> นี่นะครับ เปิดอาลาดดากแมบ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 ไปพูนละนะครับ บึงกาฬนะ เรียบร้อยนะครับป๊าดงามอีหลีคันนี้นะครับ ภายในดำนะวีโก้แชมป์นะครับ ขาดตลาดนะนี่ลูกค้านะครับ เดินทางมานะ เห็นรถปุ๊บจบเงินสดปั๊บเลยกลัวไม่ได้รถพลาดหลายคันแล้วว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะแล้วก็ให้ดูให้ชมบรรยากาศแบบนี้จริง ๆ นะครับ ลูกค้าของเราเดินทางมาจากทุกสารทิศในประเทศไทยต่างประเทศก็มานะ มาซื้อรถกับเราที่ขอนแก่นนะ ผมอยู่ขอนแก่นนะย้ำนะ ผมอยู่ที่ขอนแก่นที่เดียวมีที่เดียวในโลกนะครับ มีที่เดียวในโลกนะ <laughs> อย่าไปที่อื่นนะครับ จ่าอ๊อฟศิลานะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดี ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร 095-669-8777 095-669-8777 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ